นะคะ ขอเสียงปรบมือจากพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงปลานิลค่ะ
เกษตรกรของอำเภอพานทอง และอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีนะครับผมให้เพิ่มประสิทธิภาพการเพาะเลี้ยงปลานิลแบบครบวงจรขึ้น เพื่อเป็นการพัฒนา อำเภอพานทอง จำนวนสี่ตำบลและอำเภอพนัสนิคมจำนวนสี่ตำบลนะครับ นะก็ได้เข้ามาสนับสนุน ให้มีการขับเคลื่อนตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสห
นี้ มีประโยชน์ดียังไงนะครับ ประเด็นนะครับต้องขอบคุณนะครับซึ่ง เห็นได้ชัดเจนทั่วประเทศนะครับแต่ ในพื้นที่แปลงใหญ่ของชลบุรีนะครับภายใต้ของผ่านพ้นวิกฤตตรงนั้นมาได้นะครับตรงนี้ผมขอภายใต้ยุทธศาสตร์ปลานิลของกรมประมงนะครับ ภายใต้ยุทธศาสตร์ปลานิลของกรมประมงนั้นตอนที่เราทำเราขับเคลื่อนนั้นเกษตรกรเราก็มีการเพาะเลี้ยง ภายใต้กลุ่มชมรมผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำบางหักนะครับซึ่งเป็นต้นกำเนิดของการเพาะเลี้ยงการผลิตบางครั้งก็ไม่รู้จะ ประสานใครแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นกุญแจดอกสำคัญก็คือผู้จัดการแปลงใหญ่ นั่งประชุมกับท่านด้านหลังท่านประธานตรงเนี้ยสามทุ่มกว่าในสถานว่าวิกฤตนะครับน้ำกำลังจะมาจะถึงหรือไม่ถึงนะแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรเรานะครับตรงนี้เนี่ยฝากท่านด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานของท่านนะครับตรงนี้ต้องต้องฝากไปด้วยนะครับ ภายใต้ เป้าหมายของสหกรณ์เนี่ย ที่เราต้องการก็คือ ตลาดกลาง นะครับสินค้าปลานิล
พวกนี้เกิดขึ้นมากมายแล้วนับวันจะมากขึ้น นะครับสหรัฐอเมริกาก็ตั้งกติกาอีกสินค้า นะครับวันนี้ มันสู้รวมกันทำไม่ได้ หลักการของแปลงใหญ่คือต้องรวมกันซื้อรวมกันขายรวมกันผลิต แล้วก็มุ่งไปสู่การบริหารจัดการที่ดี ตอบสนองกับตลาด นี่คือหลักการของแปลงใหญ่ วันนี้พวกท่านได้มารวมกัน ผู้ที่อธิบายนะครับท่านประธานกลุ่มอธิบายให้ผมฟังเนี่ย ท่านบอกได้ชัดเจนเลยว่าพอมารวมกลุ่มกันแล้วภาคราชการจะเข้ามาช่วยเติมให้ ถ้าท่านกระจัดกระจายกันผมก็ได้ไปลงนาม เอ็ม โอ ยู กับสมาคมหอการค้าแห่งประเทศไทย นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีหน่วยงานของสมาคมหอการค้าเนี่ยมาช่วยดูแล ผมคิดว่าถ้าเราผลิตสินค้าทั้งหมดที่เรามีอยู่ได้ในนี้แล้วมีตลาดรองรับ ท่านก็ happy แน่นอน นะครับแล้วท่าน
กิจกรรมของแปลงใหญ่ ของจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็จะมีสมาชิกทั้งหมด สามร้อยราย ซึ่งแต่ละรายแต่ละ
ค่อยๆต่อไปครับ ถ้าสาดปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าตลิ่งหมดเลยนะครับถ้าถ้าลงมาว่า ใช่ใช่ครับพอต่อไปเรื่อยเราก็ต้องดู อ่าใช่ครับใช่ครับครับคือเราเราสังเกตเลยเนี่ยขนาด ถ้าเกิดสาด
โอ้ไม่ธรรมดานี่หว่า เฮ้ยไม่ธรรมดาเนี่ยเข้า
อันนี้มาเป็นทอด
อันนี้กลุ่มกลุ่มแปรรูป
นี้เนี่ย เขาก็ได้ตลาดนัดของเกษตรนะครับในส่วนของไปขายนะครับเป็นช่องทางให้ให้ ได้ไปขายในตลาดของทางเกษตรจังหวัด
วันนี้กระทรวงเกษตรเดินหน้าเรื่องของแปลงใหญ่ เรามีแปลงใหญ่ทั้งหมด หกร้อยห้าสิบ แปลงใหญ่นะครับ ก็มีครบ นะครับไม่ว่าจะเป็นพืชไร่พืชสวน ประมงและปศุสัตว์นะครับ พืชไร่พืชสวนเนี่ยก็จะเห็นกันค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับโดยเฉพาะข้าวนะครับก็มีเรื่องของปศุสัตว์ก็มีเรื่องนมนะการเลี้ยงนมวันนี้ที่นี่ก็คือเลี้ยงปลานิลนะครับอยากเรียนว่าวันนี้เนี่ย สถานที่แห่งนี้เนี่ยเขาได้รวมตัวกันมาเมื่อ ปลายปีห้าแปดนะครับแต่ก็ยังหลวมๆอยู่แล้วก็มีสมาชิกอยู่ไม่มากนักนะครับมีอยู่ร้อยกว่าราย นะครับขณะนี้พอนโยบายเรื่องแปลงใหญ่เนี่ย เกิดขึ้นนะครับเขาก็มีการรวมตัวกันอย่างเข้มแข็งมากขึ้นเดิมมีพื้นที่ทำรวมมาอยู่แค่พันกว่าไร่ขณะนี้มี ห้าพัน ไร่นะครับก็มีสมาชิกเพิ่ม จากที่ร้อยกว่าคนนะครับก็กลายเป็นสี่ร้อยกว่าคนแล้วนะครับที่เข้ามาร่วมกันนะครับ การรวมตัวนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าการเอานโยบายเรื่องแปลงใหญ่มาทำเนี่ยก็ทำให้เกิดประสิทธิภาพนะครับวันนี้การรวมตัวด้วยแปลงใหญ่เนี่ยก็ร่วมกันซื้อร่วมกันขายร่วมกันผลิตนะครับและบริหารจัดการนะไปสู่การตลาดด้วย ที่นี่ก็ทำได้ครบเลยนะครับการรวมตัวกันของเกษตรกรแล้วนะครับก็มีผู้จัดการแปลงใหญ่ซึ่งผู้จัดการแปลงใหญ่เนี่ยก็มีประมงจังหวัดเข้ามาสนับสนุนนะครับทำให้การผลิตของเขาเนี่ยนะครับสามารถลดต้นทุนการผลิตลงไปได้นะครับต่อกิโลนี้ก็จากสามสิบสี่บาทกว่าๆนะครับเหลือสามสิบเอ็ดบาท นะครับสามสิบสี่บาท แปดสิบสตางค์นะครับต่อกิโลนะครับ ลดเหลือสามสิบเอ็ดบาทก็ถือว่าลดไปเยอะนะครับลดไปประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ เพิ่มผลผลิตได้ด้วยเช่นกันนะครับเพิ่มผลผลิตได้นะครับด้วยการเอา องค์ความรู้ใหม่ๆวิธีการที่ประมงจังหวัดเข้าไปแนะนำทำร่วมกันนั่นก็คือว่าหลักๆก็คือนะครับคือลดจำนวนปลานะครับที่ปล่อยลงไปในพื้นที่ต่อไร่นะครับเดิมเนี่ยเขาปล่อยถึง สามพัน ตัวต่อไร่นะครับแล้วก็แต่ว่าตัวมันเล็กตัวขนาดเล็กนะครับและขณะนี้ก็ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย แล้วปล่อยเพียงแค่แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย ไร่ต่อตัวต่อไร่เท่านั้นเอง นะครับมันก็ทำให้ ลดต้นทุนไปนะครับปลาที่เติบโตมาเดิมทีเดียวใช้เวลานานมากขณะนี้ก็เหลือประมาณทั้งหกเจ็ดเดือนก็ได้โตขนาดตามที่ต้องการแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องดีอันหนึ่งนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเขาไปลดต้นทุนอีกอันหนึ่งก็คือการวิธีการให้อาหารปลา เดิมทีเดียวเขาก็หว่านนะครับเหมือนนาเนี่ยครับโยนโยนโยนลงไปในในบ่อนะครับปรากฏว่าใช้ อาหารจำนวนมากนะครับแต่ขณะนี้เปลี่ยนเป็นใช้ เพียงเป็นเหมือนตะข่ายแล้วก็เป็น ให้ปลา มาตอด ในในในตะข่ายนี้นะครับไม่ไม่ไม่กระจัดกระจายไปอาหารอาหารก็ใช้ได้ ได้อย่างเต็มที่ไม่มีจุดรั่วไหลเลยนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยการให้อาหารแบบนี้เนี่ยเขาก็สามารถควบคุมปริมาณอาหารกับจำนวนปลานะครับ เป็นเป็นเหมือนแหลงไปนี่นะครับ นะแล้วก็ให้ใส่อาหารลงไปในที่ นะครับอันนี้ก็ทำให้เขาลดค่าใช้จ่ายลงไปอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับในขณะเดียวกันด้วยการมีปลาที่เหมาะสมขนาดที่เหมาะสมนะครับผลผลิตเขาเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ยได้ห้าร้อยกิโลกว่าๆห้าร้อยหกสิบกิโลนะครับต่อไร่ขณะนี้ขึ้นมาถึงหกร้อยกว่า เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็เห็นได้ชัดนะครับ ในขณะที่เขารวมตัวกันแบบนี้แล้วเนี่ยเขาก็ไป ได้บริหารจัดการแล้วนะครับยังไปทำการตลาดด้วย นะครับการตลาดนี่ก็ สืบเนื่องจากที่ผมได้ไปลงนาม เอ็ม โอ ยู กับสภาหอการค้านะครับในส่วนนี้สภาหอการค้าก็ได้ให้สมาคมเยื่อแข็งเข้ามาดูแลนะครับก็จะนำไปสู่การเอาผลผลิตไปขายต่อนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาสามารถทำได้ครบทั้งระบบในเรื่องแปลงใหญ่นะครับสมาชิกทั้งหมดเนี่ยวันนี้ก็มีความสุขมากขึ้นนะครับได้รับ รายได้จากการทำ ประมงนะครับด้วยด้วย ปลานิลเนี่ยนะครับเฉลี่ยแล้วก็ประมาณไร่ละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็ก็เป็นที่น่าดีใจกับท่านสมาชิกแล้วก็เกษตรกรชาว ทำประมงปลานิลนี่นะครับ ผมอยากเรียนว่าในลักษณะอย่างนี้วันนี้เราสนับสนุนให้เกิดขึ้นสี่จังหวัดก่อน นะครับเฉพาะปลานิลเนี่ยนะครับ จะให้มีสี่จังหวัดที่เชียงรายนะครับที่กาฬสินธุ์แล้วที่นครศรีธรรมราชแล้วก็ที่ชลบุรี นะมีสี่จังหวัดนะครับในปีนี้นะครับและต่อไปเราก็จะผลักดันเรื่องอย่างนี้ให้เกิดขึ้นมากๆทั้งหมดนี้เราก็จะไปดูเรื่องของพื้นที่ที่เหมาะสม นะครับบางพื้นที่ที่ทำเกษตรแล้วไม่เหมาะสมก็ถ้าทำประมงได้ก็จะผลักดันให้เปลี่ยนเป็นทำประมงในลักษณะแบบนี้นะครับปีนี้เราเราเพิ่มทั้งหมดสี่จังหวัดด้วยกันนะครับแล้วผมก็จะไปติดตามผลงานทั้งหมดนี้นะครับก็ขอขอบคุณ สมาชิกที่ได้เอานโยบายของกระทรวงเกษตรมา ปฏิบัติให้เกิดเป็นรูปธรรมอย่างแท้จริงนะครับขอบคุณ